สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peang-An Channel ช่องที่พาคุณผู้ฟังไปรู้จักประวัติพระเจ้าจีน รวมถึงประเพณีและวัฒนธรรมจีนต่างๆ ในรูปแบบพอดแคสต์ วันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับแม่ทัพสวรรค์องค์สุดท้าย เทพเจ้า อึ้งป่วยฮ้อ หรือบางที่ก็บอกว่าเป็นอึ้งเทียนหัว ลูกชายนั่นเองครับ แต่ก่อนที่ไปฟังประวัติ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ รวมถึงกดติดตามเราในทุกช่องทาง ลิงก์แปะอยู่ใต้คำบรรยายแล้วครับ ถ้าคุณผู้ฟังพร้อมแล้ว เราไปรับฟังประวัติเทพเจ้า อึ้งป่วยฮ้อ หรืออึ้งเทียนหัวได้เลยครับ ไข่ก๊กบูเซงอ๋อง หรือเทพอึ้งป่วยฮ้อ หรือหวงเฟยหู องค์นี้ขี่โคห้าสีถือทวน ส่วนบุตรชายคืออึ้งเทียนหัว จีนกลางออกเสียงว่าหวงเทียนหัว เป็นลูกชาย หน้าแดงตาพอง สูงหกศอก ถือกระบองสั้นสองมือ พาหนะคือกิเลน เป็นศิษย์ของอาจารย์โตเต็กจินกุล ทำจูเอียตงเขาเซงฮองซาน เดิมทีอึ้งป่วยฮอรับราชการกินตำแหน่งอ๋องอยู่กับพระเจ้าติวอ๋อง รับตำแหน่งเสนาบดีผู้ใหญ่ฝ่ายการทหาร คู่กับเสนาบดีผู้ใหญ่ฝ่ายพลเรือน เมื่อบุญไทซือติดราชการสงครามหัวเมืองฝ่ายเหนือ ในราชสำนักเหลือเพียงแต่บุญใจศิลป์หรือปีการและบูเส้งอ๋อง ขณะนั้นพระเจ้าติวอ๋องลุ่มหลงนางต้าจี้มิได้สนใจราชการแผ่นดิน สั่งฆ่าขุนนางตงฉินตายไปมากมาย ท่านอ๋องทั้งสองท่านก็ทรงเตือนหาฟังไม่ จนปีการเองก็เอาตัวไม่รอดโดนให้ควักหัวใจถวาย ส่วนบุญอ๋องเองก็โดนขังคุกอยู่เจ็ดปี สุดท้ายข่าวเคราะห์ของท่านก็มาถึง เมื่อนางกาซื่อแม่ของอึงเทียนหัวได้รับเชิญเข้าไปในงานเลี้ยงของพระราชวังแห่งใหม่ตามแผนของนางต้าจี้ เมื่อพระเจ้าติวอ๋องทรงดื่มสุราเมามาย นางต้าจี้จึงบอกให้พระเจ้าติวอ๋องให้เรียกนางเข้ามาด้านใน ทันใดนั้นติวอ๋องได้เห็นความงามของนางจึงใคร่ได้ครอบครอง แต่ด้วยจิตใจที่ซื่อสัตย์ต่อสามีและเกียรติที่มี นางจึงตัดสินใจกระโดดหอสูงตาย ดีกว่าต้องตกเป็นหญิงนอกใจผัว เมื่อนางอุ้ยกุยหุย พระมเหสีฝ่ายซ้ายทราบเรื่อง จึงขึ้นมาต่อว่าพระเจ้าติวอ๋อง พระเจ้าติวอ๋องโมโหได้ถีบอึ้งกุยหุยตกหอสูงลงมาตาย อึ้งป่วยหอจึงแค้นคิดหนีไปอยู่กับบูอ๋องเพื่อปราบติวอ๋อง ระหว่างทางได้ตกอยู่ที่อันตรายโดนทหารล้อมมาทุกทิศทุกทาง ทันใดนั้นเอง อาจารย์โตเต็กจินกุลได้ให้อึ้งเทียนหัวไปช่วยบิดา เพราะจากกันมานานตั้งแต่อึ้งเทียนหัวอายุได้สามขวบ พระอาจารย์เห็นว่ามีรูปร่างประหลาดนานไปจะได้เป็นคนมีวาสนา ตอนนี้ก็สามสิบปีเข้าให้แล้วถึงได้เจอบิดา เดิมทีตอนคำนับลาอาจารย์นั้น อึ้งเทียนหัวได้ใช้กระบี่จากอาจารย์ ต่อมารบกับเตรียมฮองนายด่านได้แย่งอาวุธวิเศษคือกระบองทองมาได้ เขาจึงได้ใช้อาวุธนี้ช่วยชีวิตบิดาไว้ได้ จากนั้นได้พากลับไปหาอาจารย์ และเมื่อถึงยามศึกได้กลับมาช่วยเจียงจือหยาทำศึกกับติวอ๋อง ซึ่งสองพ่อลูกมีคุณงามความดีความชอบมากมาย ปราบศัตรูแม่ทัพนายกองของพระเจ้าติวอ๋องเป็นจำนวนมาก จนถึงวาระสุดท้าย นั่นคือเมื่อเจียงจือหยายกทัพออกปล้นค่ายของแม่ทัพคงซาน นายด่านชื่อเตียวแก่ได้เทถุงวิเศษออกมาเป็นผึ้งนับพันตัวไล่ต่อยอึ้งเทียนหัว ส่วนกิเลนที่ขี่ก็โดนผึ้งต่อยทำให้สะดุ้งหนี อึ้งเทียนหัวพลัดตกลงมาจากกิเลน เตียวแก่จึงเอาทวนแทงอึ้งเทียนหัวแล้วตัดหัวอึ้งเทียนหัวกลับค่าย วิญญาณของอึ้งเทียนหัวเข้าไปอยู่ในห้องศิลป์รอประกาศรายชื่อเทวดาจากการทำศึก ส่วนอึ้งป่วยหอก็ตายในสนามรบเช่นกัน หลังจากสงครามสงบชัยชนะเป็นของบูอ๋องท่านเจียงไท่กงหรือเจียงจือหยาได้อ่านรายชื่อผู้ร่วมทำศึก อึ้งเทียนหัวได้สร้างความดีความชอบเป็นคนกตัญญูได้ช่วยชีวิตบิดามาครั้งหนึ่ง อีกทั้งยังซื่อสัตย์ต่อแผ่นดินช่วยพระเจ้าบูอ๋องทำศึกจนตัวตายในสนามรบ โดยแต่งตั้งให้เป็น เหลงก๋องแปลว่าเจ้าเขาซัมซานส่วนอึ้งป่วยหอได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นเจ้านรกสิบเก้าแห่ง ซึ่งทั้งสองได้เป็นแม่ทัพทหารเอกของเจียงจือหยาหรือเจียงไท่กงและเป็นหนึ่งในห้างอเอียหรือแม่ทัพสวรรค์ทั้งห้าโดยคุมกองกำลังพลธงสีแดง ในที่นี้บางตำราก็บอกว่าแม่ทัพสีแดงคืออึ้งป่วยหอแต่บางตำราก็บอกว่าคืออึ้งเทียนหัวผู้เป็นลูกชายนั่นเองครับได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพสวรรค์คุมกองกำลังพลทิศใต้โดยใช้ธงสีแดงหรือลำเอียธาตุไฟเป็นสัญลักษณ์คุมกองกำลังพลทหารดีทหารเลว แปดหมื่นแปดพัน นาย ถ้าคุณผู้ฟังชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามเราในทุกช่องทาง ลิงก์แปะอยู่ใต้คำบรรยายแล้วครับวันนี้ช่อง Peang-An Channel ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ